รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหา
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับที่เราจะมาเจอกันเวลาดีตี
ยัง
5ทางช่อง 11 ทุกเช้าวันอังคารแบบนี้นะครับพร้อมกับเนื้อหาสาระเรื่องราวเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสหกรณ์และคนไทยทั้งประเทศครับ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าสหกรณ์ในภาคการเกษตรนั้นถือว่ามีจำนวนมากกว่าครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับสหกรณ์ในภาคอื่นๆของประเทศไทยนะครับเนื่องจากว่าประเทศของเรานั้นเป็นประเทศเกษตรกรรมเรื่องของการเพาะปลูกถือว่ามีความจำเป็นและมีความสำคัญต่อการดำรงชีพของพี่น้องประชาชนนะครับสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญกับเรื่องของการเพาะปลูกเหมือนกันก็คือการผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ในช่วงของต้นกล้าสหกรณ์ในรายการของเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่กรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับเข้าไปส่งเสริมดูแลให้สหกรณ์ในภาคการเกษตรปลูกเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีแบบมืออาชีพเขาทำกันอย่างไรนะครับจะมีแนวทางในการส่งเสริมแบบไหนบ้างติดตามกันให้ได้ในรายการของเราครับแต่ว่าในช่วงแรกนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมร้านสหกรณ์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจำกัดที่จังหวัดนครนายกนะครับที่มีความโดดเด่นและเข้มแข็งอีกหนึ่งสหกรณ์เหมือนกันแต่จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากช่วงแรกนี้ครับสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีครับ
ร้านสหกรณ์ยึดมั่นที่จะเป็นศูนย์สวัสดิการให้แก่ข้าราชการและครอบครัว นี่คือความสมดุลแห่งการตอบแทนเพื่อความมั่นคงที่ยั่งยืนของร้านสหกรณ์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจำกัด จังหวัดนครนายกค่ะ สหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชม ร้านสหกรณ์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจำกัด จังหวัดนครนายกกันค่ะ ร้านสหกรณ์แห่งนี้นะคะ จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2533 โดยได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า มีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้ง ก็เพื่อส่งเสริมประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมของบรรดาสมาชิกสหกรณ์ โดยดำเนินการตามหลักสหกรณ์ก็คือการช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ที่สำคัญนะคะ ร้านสหกรณ์แห่งนี้มุ่งเน้นการดำเนินกิจการเพื่อเป็นสวัสดิการแก่กำลังพล และเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าภายใต้ภาวะค่าครองชีพที่สูงขึ้นในปัจจุบันค่ะ
จุดมุ่งหมายของ ร้านสหกรณ์ของเรานี้ นะก็เพื่อให้เป็นสวัสดิการกับกำลังพลและนักเรียนนายร้อย ตลอดจนครอบครัวจะได้ซื้อของที่ในราคาที่ถูก และนอกจากนั้นสมาชิกยังจะได้รับเงินปันผลและส่วนเฉลี่ยคืนจาก การที่เขาได้ซื้อสินค้าไป
ร้านสหกรณ์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจำกัด เป็นร้านสวัสดิการภายในทบ.ประเภทการให้บริการของร้านค้าสวัสดิการดำเนินการตามบทบัญญัติของพรบสหกรณ์พุทธศักราช 2542 ดำเนินธุรกิจตามหลักสหกรณ์ที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการถ่ายเอกสาร จำหน่ายเครื่องเขียน อุปกรณ์การเรียน เครื่องหมาย และเครื่องแบบข้าราชการทหารในราคาสวัสดิการ ให้แก่นักเรียนนายร้อยและข้าราชการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า การจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค เป็นเงินเชื่อรายเดือนในราคายุติธรรมเป็นต้นค่ะ
ร้านสหกรณ์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าก็ ดำเนินการตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาที่จะให้ ต้องการให้เป็นสวัสดิการแก่กำลังพลและครอบครัว ร้านสหกรณ์ก็จะพยายามดำรงนโยบายที่จะช่วยส่งเสริมรายได้ของกำลังพลและครอบครัว ใครที่สามารถที่จะผลิตอะไรมาฝากร้านสหกรณ์จำหน่าย เราก็จะส่งเสริมเต็มที่ แล้วก็กิจกรรมไหนที่จะส่งเสริมรายได้ให้กับครอบครัวกำลังพลก็จะดำเนินการส่งเสริม
สิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องสมาชิกร้านสหกรณ์แห่งนี้ก็คือพลเอกหญิงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นสมาชิกร้านสหกรณ์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจำกัด จึงรับรองได้ว่าร้านสหกรณ์แห่งนี้จะมีความเจริญก้าวหน้า และคงอยู่คู่กับโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอย่างมั่นคงยืนยาวตลอดไปแน่นอนค่ะ
เนื่องจากสหกรณ์ครับเป็นการรวมกลุ่มหรือการรวมหุ้นของพวกเราเองครับผลประโยชน์ก็คือจะตกอยู่กับพวกของเราครับ แล้วก็ผลประโยชน์เหล่านั้นก็คือจะได้มาเป็นในส่วนของปันผลแล้วก็เป็นการซื้อของที่ราคาถูกครับ
ในโรงเรียนนายร้อยของเราก็มีร้านสะดวกซื้อเพียงไม่กี่ร้านนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้ก็ มี บริการอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนหรือการฝึกนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็มีให้เราได้ ใช้ได้เลือกใช้ทั้งหมดครับ
สำหรับกิจกรรมของสหกรณ์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับเป็นกิจกรรมที่มีความน่าสนใจนะครับก็คือ เงินปันผลจากการขายสินค้าก็จะกระจายไปสู่ผู้ที่เป็นสมาชิกนะครับแล้วก็กิจกรรมดังกล่าวก็สามารถที่จะ นักเรียนนายร้อยก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ในอนาคตได้ครับ
เข้าสู่ช่วงของคุยกันยามเช้ากับชาวสหกรณ์ครับในช่วงนี้ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านอธิบดีสมชายชาญณรงค์กุลนะครับจะมาพูดให้กับท่านผู้ชมฟังเกี่ยวกับความสำคัญและประโยชน์ในการผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีแบบมืออาชีพที่กรมส่งเสริมสหกรณ์เข้าไปสนับสนุนและส่งเสริมนะครับจะมีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับไปติดตามรับฟังได้จากช่วงนี้พร้อมกันได้เลยครับ
สหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนา เป็นรายการที่ผมคิดว่านำสาระดีๆ มาสู่พี่น้องประชาชนคนฟังและคนชมรายการนี้ โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่สนใจรายการที่เกี่ยวข้องกับงานสหกรณ์และที่สำคัญนะครับ ผมมีโอกาสได้รับการตอบสนองจากพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศให้ข้อมูลกลับมามากมายนะครับว่าได้รับชมรายการแล้วเป็นสาระที่น่าจะก่อให้เกิดประโยชน์การที่ได้มีโอกาสรายงานความก้าวหน้าในแต่ละสหกรณ์ในแต่ละประเภท หรือกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับการสหกรณ์ในต่างแดนก็ดีในประเทศก็ดีความร่วมมือหลายๆครั้ง ที่เราได้ดำเนินการแต่ว่าในหลายสหกรณ์ในหลายพื้นที่อาจจะไม่ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ การที่เรามีสื่อเชื่อมโยงเช่นนี้จะทำให้เรามีความใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น มันเป็นโอกาสที่เราจะสร้างความเข้าใจบนพื้นฐานของการดำเนินการผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่ากิจการใดก็ตาม เมื่อเราเริ่มต้นในสิ่งที่ดีปรารถนาดีแล้วก็ตั้งใจที่จะเดินหน้าทำงานด้วยความตั้งใจดีมันสามารถจะดำเนินการไปถึงเป้าหมายได้เช่นเดียวกับการทางการเกษตรหลักของการทำงานเกษตรสำคัญมากที่สุดคือถ้ามีการวางแผนที่ดีมีการเริ่มต้นที่ดี มีการจัดการด้วยปัจจัยการผลิตที่ดีและมีคุณภาพเราคาดหวังได้เลยว่าอย่างน้อยเราต้องได้ผลตอบแทนที่ดีกลับมาเหมือนกับการปลูกพืชทุกชนิดถ้าเราเลือกใช้พันธุ์ที่ดี ปลูกด้วยวิธีการปลูกที่ถูกต้อง มีการดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดต้นไม้ต้นนั้นก็จะให้ผลตอบแทนกลับมาอย่างดีความเอาใจใส่ที่เรามีให้กับต้นไม้ที่เราปลูกด้วยความรู้สึกที่เราให้กับเขาเขาก็ให้ผลตอบแทนที่ดีกับเราวันนี้ผมก็ยังบอกท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับว่า การความสำเร็จทางด้านการเกษตรโดยเฉพาะยิ่งอาชีพของการปลูกต้นไม้ปลูกพืช พันธุ์พืชเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ถ้าเราสามารถเลือกพันธุ์ดีถูกต้องตรงตามสายพันธุ์ปลูกในพื้นที่ที่เหมาะสม เราได้มีโอกาสใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดี นั่นคือความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าอย่างน้อยครึ่งหนึ่งแหละ อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือคือการดูแลเอาใจใส่ ในการที่จะใช้วิชาการในการผลิตที่ถูกต้อง เอาใจใส่ในการที่จะดูแลทั้งการเก็บเกี่ยว บางคนดีใจหลังที่ได้ผลผลิตแล้วดูผลผลิตสวยมากดีมาก ความเสียหายในขั้นตอนการเก็บเกี่ยวก็มีมากมาย นั้นตรงนี้นี่ครึ่งหนึ่ง คือการจัดการอีกครึ่งหนึ่งมาจากการใช้พันธุ์ดีวันนี้พี่น้องสมาชิกสหกรณ์ หลายสหกรณ์เป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะยิ่งสหกรณ์เพื่อการเกษตร ต้องอาศัยความเจริญก้าวหน้าเจริญเติบโตของกิจการสหกรณ์ด้วยการประกอบอาชีพด้านการเกษตร เพราะฉะนั้นการที่เรามีโครงการ หวังที่ให้พี่น้องสมาชิกสหกรณ์ ได้มีโอกาสใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดี ผมยกตัวอย่างเช่นเมล็ดพันธุ์ข้าว เมล็ดพันธุ์ถั่วเหลือง หรือแม้แต่เมล็ดพันธุ์ถั่วเขียว ซึ่งเป็นพืช ที่พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ในประเทศนี้ใช้เพาะปลูก แต่ยังขาดซึ่งพันธุ์ดี ที่มีคุณภาพมีการควบคุมมีการดูแล มีการใช้พันธุ์เริ่มต้นที่ดีเพื่อเป็นการทำพันธุ์ขยายและพันธุ์จำหน่ายในการดำเนินการเรื่องการผลิตเมล็ดพันธุ์นั้นต้องมีขั้นตอนเป็นพิเศษเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะยิ่งการดูแลไม่ให้มีการปนเปื้อนของสายพันธุ์ คุณภาพของเมล็ดพันธุ์เรื่องความงอกก็ดีความบริสุทธิ์ของเมล็ดพันธุ์ สิ่งต่างเหล่านี้เป็นข้อมูลทางวิชาการที่กรมเป็นผู้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวเนื่องเพื่อที่จะให้ข้อมูลและเป็นพี่เลี้ยงในการขับเคลื่อนการดำเนินการด้านที่จะส่งเสริมให้สหกรณ์นั้นเป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์มืออาชีพ วันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ3 ปีที่ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นต้นมา โครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ดี ลักษณะเป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์มืออาชีพโดยสหกรณ์นั้นได้รับผลสำเร็จและเราจะก้าวหน้าเดินหน้าต่อไป เพราะเราหวังว่าส่วนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในอาชีพด้านการเกษตรของพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ประเภทสหกรณ์การเกษตร รายละเอียดเดี๋ยวชมทางรายการนะครับว่าปีนี้เรามีเป้าหมายอย่างไรบ้างวิธีการอย่างดำเนินการอย่างไรขั้นตอนมีวิธีการอย่างไรบ้างเดี๋ยวเจ้าหน้าที่คงจะให้รายละเอียดนะครับ
ท่านผู้ชมครับกรมส่งเสริมสหกรณ์ครับถือว่าเป็นหน่วยงานสำคัญและเป็นหน่วยงานหลักที่มีหน้าที่กำกับดูแลสนับสนุนส่งเสริมให้สหกรณ์นั้นมีการพัฒนาในแนวทางการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเพื่อนำไปสู่ความก้าวหน้าและเติบโตแบบยั่งยืนนะครับเช่นเดียวกันอีกหนึ่งภารกิจสำคัญก็คือการส่งเสริมให้สหกรณ์ในภาคการเกษตรนั้นเป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีแบบมืออาชีพแน่นอนครับในช่วงของต้นกล้าสหกรณ์ในสัปดาห์นี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะครับผู้ที่จะมาร่วมรายการกับเรานะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมพัฒนาธุรกิจด้านพืชและผลิตภัณฑ์กรมส่งเสริมสหกรณ์ครับผอ.ชาญชัยนิมิตมงคลมานั่งอยู่กับเราแล้วในช่วงนี้ครับสวัสดีครับผอ.ชาญชัยครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติกับรายการนะครับแน่นอนครับวันนี้เราคุยกันภาพกว้างๆเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมให้สหกรณ์ในภาคการเกษตรเป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีแบบมืออาชีพก่อนที่เราจะลงลึกในรายละเอียดกันนะครับอยากให้ผอ.ชันชัยพูดถึงก่อนครับว่าคำว่าเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีคืออะไรครับ
เมล็ดพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพเนี่ยองค์ประกอบของมันเนี่ยนะฮะ ถ้าพูดกันแล้วเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่เรื่องการปลูกนะฮะ การปลูกบางทีเราไปคิดว่ามันก็คือการปลูกเหมือนกับปลูกข้าวในทั่วๆไปซึ่งมันไม่ใช่นะฮะ
ใช่ คืออาจจะแตกต่างจากการปลูกข้าวไว้เพื่อบริโภค
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นผู้ปลูกเองเนี่ยจะต้องมีความรู้นะความรู้ในเรื่องของตัวเรื่องของเมล็ดพันธุ์
ครับ ครับ ครับ
เรื่องของความรู้ในเรื่องเทคโนโลยีการปลูกนะฮะซึ่งเราจะต้องเริ่มต้นจากเรื่องของตัวแปลงปลูกนะแปลงปลูกตรงนี้ต้องไปทำแปลงปลูกเนี่ยไม่ให้มีพันธุ์อื่นปลอมปน
ฮะ ฮะ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นการดูแลรักษาเนี่ยจะต้องพิถีพิถันต้องใช้ระยะเวลาหรือความตั้งใจในการที่เข้าไปดูแปลงนะฮะ
ครับสิ่งที่เราจะได้คือความแตกต่างกันที่เรามีเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีเอาไว้สำหรับสมาชิกสหกรณ์กับการที่เราปลูกธรรมดาทั่วไปแล้วเอาพันธุ์ธรรมดาแล้วไปปลูกเนี่ยมันความแตกต่างมันจะแตกต่างกันตรงไหนบ้างครับผอ.
เพราะมีความแตกต่างนะ
ครับ
เดี๋ยวผมเพิ่มเติมนิดนึงคำว่าคุณภาพดีนะฮะ
ฮะ
คุณภาพของเมล็ดพันธุ์ที่ดีเนี่ยต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่ทาง ราชการกำหนดอย่างเช่นของพันธุ์ข้าว
ฮะ
พันธุ์ข้าวเองเนี่ยต้องเป็นพันธุ์ข้าวที่มีความบริสุทธิ์ที่ไม่น้อยกว่า 98% นะนั่นหมายถึงว่าต้องตรงตามสายพันธุ์
อืม ต้องตรงคือไม่กลายพันธุ์นะ
ใช่อย่างเช่นเราบอกว่าเรากำลังจะทำเรื่องเมล็ดพันธุ์ของข้าว
ครับ
ดอกมะลิพันธุ์105อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นความบริสุทธิ์ของพันธุ์เนี่ยต้องไม่น้อยกว่า
ครับ
98% นะครับถ้าเป็นถั่วเหลืองเนี่ยความบริสุทธิ์ต้องไม่น้อยกว่า 97%
ตรงนี้จะมีการกำหนดเป็นมาตรฐานไว้เลยนะฮะ
เป็นมาตรฐานเลยครับอันนี้เป็นข้อกำหนดของทางราชการนะฮะ
อ๋อครับ ครับ
เปอร์เซ็นต์ของความงอก
อืม
นะเปอร์เซ็นต์ความงอกเมื่อซื้อไปแล้วเนี่ยเมื่อปลูกลงไปเนี่ย
ครับ
เปอร์เซ็นต์ความงอกอย่างเช่นของข้าวเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า 85% หรือถ้าเป็นถั่วเหลืองก็คือต้องไม่น้อยกว่า 70% อย่างนี้นะฮะ
ครับ ฮะ
เปอร์เซ็นต์ของความชื้นหรือพวกข้าวปลอมปนอะไรต่างๆพวกนี้มันมีเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดทั้งหมด
อืม
นะหรือแม้แต่การเก็บรักษาเอง
ครับ
ก็ต้องเก็บรักษาในสถานที่เก็บที่ดีนะ
อืม
ไม่นั้นมันจะทำให้ตัวคุณภาพของเมล็ดพันธุ์นั้นเสียหายไป
ครับ
นี่ก็จะมีคำว่าอ้าวแล้วเมล็ดพันธุ์ที่ดีเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะ
ใช่ครับ
เอาเมล็ดพันธุ์ที่ดีเมื่อเอาลงไปปลูกแล้วเนี่ยการเจริญเติบโตของมันนะมันจะแข็งแรง
อืม
ต้นนะฮะจะก็มีความแข็งแรงการต้านทานโรคอะไรต่างๆพวกนี้ นะและที่สำคัญก็คือเรื่องเมล็ดพันธุ์ที่ดี
ครับ
นะเมล็ดพันธุ์ที่บริสุทธิ์เปอร์เซ็นต์ความงอกดีเนี่ยมันหมายถึงว่ามันเป็นการลดต้นทุนของตัวเกษตรกร
ทีนี้ในส่วนของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับเข้าไปช่วยส่งเสริมดูแลในส่วนตรงนี้กับพี่น้องเกษตรกรสมาชิกสหกรณ์อย่างไรบ้างครับ
จากตรงจุดนี้เองเนี่ยเรารู้ว่าในประเทศเราเนี่ยผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ยยังสนองความต้องการเนี่ยยังไม่เพียงพอนะกรมเสริมสหกรณ์เนี่ยเราเริ่มเนี่ยสนับสนุนให้ตัวสหกรณ์เนี่ยนะ
ครับ อ่า ครับ
ก็คือสนับสนุนในเชิงของงบประมาณเนี่ยเริ่มต้นกันเลยนะ
อ่าฮะ
ไปลงทุนในเรื่องของการก่อสร้างในเรื่องของตัวโรงงานปรับปรุงเมล็ดพันธุ์
อ๋อครับ
นะประเด็นที่บอกว่าเมล็ดพันธุ์ที่ดี
ครับ
มันต้องมีคุณภาพที่ดีมาตรฐานที่ดีตามที่ราชการกำหนดนะ
ครับ
จากตรงนี้มาเนี่ยเรายังมีการเข้าไปสนับสนุนหรือไปส่งเสริมเขานะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการที่จะเชื่อมโยงให้เกิดเครือข่ายขึ้น
อืม
เครือข่ายในรูปที่ผมจะกล่าวนี่ก็คือเครือข่ายในฐานะของผู้ผลิต
ครับ
นะผู้ผลิตเองก็จะมีการแลกเปลี่ยนในรูปประสบการณ์ในฐานะของการผลิต
ครับ
นะเราไปบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เป็นผู้ต้องบอกว่าเป็นนักวิชาการ
อืม ครับ
นะเป็นผู้ชำนาญการในเรื่องการผลิตเมล็ดพันธุ์ อย่างเช่นกรมวิชาการเกษตรกรมการข้าวนะฮะตรงนี้ก็จะถ่ายทอดเรื่ององค์ความรู้ในเชิงของเรื่องของการผลิตการดูแลรักษา
ฮะ ครับ
นะหรือการลงทุนทั้งหมด
อืม
นะฮะเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ดีได้
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไปลดต้นทุน
อืม
นะและสหกรณ์ก็จะนำผลผลิตที่เป็นเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาปรับปรุงสหกรณ์เองเนี่ยโดยกรมเสริมสหกรณ์ก็ยังสนับสนุนว่าให้สหกรณ์เนี่ยมีห้องแลบ
ฮะ
นะห้องแลบสำหรับการตรวจสอบคุณภาพ
ครับ
ให้มันเป็นไปตามมาตรฐานที่ทางราชการกำหนด แล้วยังมีอีกส่วนหนึ่งเราสุ่มตัวอย่างแล้วก็ส่งไปให้กรมวิชาการหรือทางกรมการข้าว
อืม ครับ
นะให้การรับรอง
ฮะท้ายที่สุดแล้วนะครับพอทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เข้าไปดูแลในลักษณะแบบนี้แล้วในส่วนของสมาชิกสหกรณ์นะครับจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมการอย่างไรบ้างครับเพื่อที่จะได้สอดรับกันกับแนวทางตรงนี้ฮะ
สำหรับการเตรียมของตัวสมาชิกของเรานะ
ครับ
จริงๆเนี่ยเรามีการให้องค์ความรู้ในเรื่องการปลูกนะในเรื่องของกระบวนการหรือขั้นตอนการดูแลรักษาการตรวจแปลงนะหรือการที่จะต้องเอาใจใส่นะในแปลงปลูกของตัวเองเนี่ย
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีการให้องค์ความรู้อย่างต่อเนื่องกันมานะครับ
ครับ
ตัวเกษตรกรเอง ต้องเป็นคนที่ใฝ่นะฮะ แล้วก็มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ผลิตมืออาชีพเกษตรกรเองเนี่ยต้องมองว่านี่คืออาชีพของท่านนะฮะ
อืม
ในการที่ท่านจะเป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ดีตรงตามสายพันธุ์ถ้าเมล็ดพันธุ์ที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการปลูกก็คือตัวเกษตรกรหรือสมาชิกสหกรณ์นั่นแหละ
ครับ
ถ้าได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีจากแปลงปลูก
ครับ
นั่นหมายถึงว่าตัวเกษตรกรหรือตัวสมาชิกที่เป็นเพื่อนเรานะ
ฮะ
ก็จะได้ผลผลิตที่ดี
ครับ
ก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น
ครับ
นั่นหมายถึงว่าเศรษฐกิจของประเทศไม่ว่าในเรื่องของการส่งออกหรือการค้าต่างๆมันก็จะเป็นผลพวงตามมาทั้งหมดนะครับ
ครับนะฮะวันนี้ผอ.ชันชัยสรุปข้อคิดได้อย่างชัดเจนและดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับว่าทุกฝ่ายจะต้องทำงานสอดรับประสานกันนะครับกรมส่งเสริมสหกรณ์เองก็มีหน้าที่ในการที่จะเข้าไปดูแลสนับสนุนส่งเสริมในฐานะพี่เลี้ยงขอให้คำปรึกษาในทุกๆขั้นตอนนะครับก็มีการมอบเงินทุนสนับสนุนนะครับในช่วงเริ่มต้นมีการให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับแล้วจะคอยดูแลกันทุกๆขั้นตอนไปแต่ขณะเดียวกันนะครับพี่น้องเกษตรกรสมาชิกสหกรณ์เองก็ต้องมีใจใฝ่รู้นะครับแล้วก็พยายามที่จะเข้าไปศึกษาตั้งใจทำเพื่อเราจะได้มีเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีไว้ปลูกนะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพได้มาตรฐานและที่สำคัญนะครับช่วยลดต้นทุนและสามารถได้ผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นแน่นอนชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับไม่เชื่อต้องลองดูนะครับวันนี้ขอบคุณผอ.ชันชัยมากครับขอบคุณมากครับ
มากครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่น่าสนใจดีๆแบบนี้ยังไม่จบนะครับไปต่อกันที่เรื่องเล่าชาวสหกรณ์กันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้นะคะพาไปชมกิจกรรมดีๆของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่จัดขึ้นเพื่อประโยชน์แก่พี่น้องสมาชิกสหกรณ์กันค่ะ มาเริ่มกันด้วยภาพบรรยากาศการจัดกิจกรรมงานของดีเมืองนราธิวาสนะคะซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 กันยายนที่ผ่านมาณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาศูนย์ราชการอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะภายใต้หัวข้อใต้ร่มพระบารมีนาราวันนี้เปี่ยมสุขซึ่งงานนี้นะคะกรมส่งเสริมสหกรณ์โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนราธิวาสและพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ได้ร่วมกันจัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผลิตผลของสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและกลุ่มอาชีพในสังกัดสหกรณ์ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ลักษณะกิจกรรมที่เราทำเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดด้วยกัน3กิจกรรมหลักๆ เรื่องแรกก็คือเป็นงานทางวิชาการ เป็นงานจัดนิทรรศการนะ งานที่2เนี่ยเป็นกิจกรรมเรื่องของการแสดงผลผลิตของกลุ่มอาชีพ แล้วก็สาธิตการเพาะเห็ดฟางจากทลายปาล์มซึ่งเป็นผลผลิตที่เหลือจากโรงงาน ในส่วนที่3เนี่ยเราทำเรื่องศูนย์กระจายสินค้าของสหกรณ์ใน3เรื่องนี้นะครับ ผมต้องขออนุญาตเรียนว่าตอนนี้เราเพาะเห็ดฟางน้อยลงอยากให้มีการเพาะเห็ดฟางให้มากขึ้น ซึ่งผมคิดว่า จากการแสดงวิธีการสาธิตเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เป็น by-product เหลือจากโรงงาน สกัดน้ำมันปาล์มของสหกรณ์เนี่ยเรามี by-product พวกนี้เยอะเลย ถ้าเกษตรกรที่เป็นสมาชิกหรือเกษตรกรอื่นสนใจในเรื่องการ เพาะเห็ดเนี่ยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เป็นอาชีพเสริม
มาต่อกันที่กิจกรรมที่ 2 นะคะ เมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมานายสมชายชาญณรงค์กุล อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานในงานสัมมนาทางวิชาการ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมสหกรณ์ ณ โรงแรมอเดรียติกพาเลส ถนนวิทยุกรุงเทพค่ะ การสัมมนาทางวิชาการเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมสหกรณ์ครบรอบ 40 ปีนะคะ จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าสัมมนาได้รำลึกถึงวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมสหกรณ์รับทราบถึงแนวนโยบายและก็แนวทางในการปฏิบัติงานในปีงบประมาณ 2556 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นายสมชายชาญณรงค์กุลอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มอบรางวัลแก่บุคลากร และผู้แทนองค์กรที่มีผลงานดีเด่น พร้อมบรรยายพิเศษด้วยนะคะ ในหัวข้อ ทิศทางของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในอนาคต ให้แก่ข้าราชการ พนักงานราชการและลูกจ้างของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่เข้าสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ
เครือข่ายเข้มข้นจะทำให้สหกรณ์เข้มแข็ง หลักคิดเรื่องนี้การที่สหกรณ์จะมีความเข้มแข็งได้นั้น ก็คือหลักการสหกรณ์เบื้องต้นนั่นเองสหกรณ์ใดสหกรณ์หนึ่งอาจจะมีสมาชิก100 คน1,000 คนก็อาจจะมีความเข้มแข็งในระดับหนึ่งที่อาจจะมีสินค้าเฉพาะด้านหรือมีการบริการเฉพาะเรื่องอาจจะมีการเชื่อมเครือข่ายในด้านสินเชื่อระหว่างกันให้การสนับสนุนในการทำธุรกิจเชื่อมเครือข่ายในการแลกเปลี่ยนสินค้าต่างชนิดกันหรือชนิดเดียวกันแต่ค้าขายด้วยกันที่จะเชื่อมไปยังเครือข่ายสินค้าอื่นเพราะสุดท้ายเรามุ่งหวังที่จะเมื่อสหกรณ์มีความเข้มแข็งแล้วจะส่งผลกระทบต่อความเป็นดีอยู่ดีของสมาชิกส่งผลกระทบต่อชุมชนและสังคมนั่นคือทิศทางของกรมเสริมสหกรณ์ในปีที่ 41 และการก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่ 5 ของการสถาปนาเป็นกรมเสริมสหกรณ์ครับ
และรายการของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะครับ เช่นเคยครับเรายังคงมีไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านที่เขียนส่งเข้ามาแนะนำติชม แสดงความเห็นนะครับให้กำลังใจทีมงานทุกคนนะครับ วันนี้เราคัดเลือกไปรษณียบัตรมา 2 ฉบับนะครับ ท่านแรกมาจากคุณวิจิตราคณาจากอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ เขียนมาบอกว่าหลังจากรับชมรายการของเราแล้วก็ทำให้ได้รับสาระความรู้มากขึ้น ก็ขอชื่นชมทีมงานที่เข้มแข็งที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆ แบบนี้ตลอดไปนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งมาจากที่ราชบุรีเหมือนกันนะครับ คุณที่คำพรสุทธิสารเขียนมาบอกว่า รายการนี้เป็นประโยชน์แก่ชาวสหกรณ์ทำให้ได้รับความรู้แนวคิด และเป็นกำลังใจให้กับผู้ชม มีกำลังใจในการต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคนำไปสู่ความสำเร็จได้ไม่ยาก ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ แบบนี้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณไปรษณียบัตรทั้ง2ฉบับนี้นะครับ ท่านก็จะได้รับเสื้อสวยๆจากทางรายการส่งไปให้ถึงที่บ้านครับ ส่วนท่านอื่นๆที่อยากจะมีส่วนร่วมแสดงความเห็นกับทางรายการแนะนำติชมนะครับ ก็ส่งเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ครับท่านผู้ชมครับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือว่ากพร.นะครับได้มีการกำหนดเกณฑ์การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐขึ้นมานะครับเพื่อที่จะใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาการปฏิบัติงานของหน่วยงานภาครัฐต่างๆกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ได้นำเกณฑ์ชี้วัดตรงนี้นะครับมาใช้พัฒนาการบริหารจัดการให้มีมาตรฐานเทียบเท่ากับมาตรฐานสากลครับซึ่งรายละเอียดที่ว่านี้นะครับคงจะต้องยกยอดมาติดตามกันในสัปดาห์หน้าในรายการของเรากันแล้วล่ะครับเพราะว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมด้วยผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตา ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียม ยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียน สังคมไม่เสี่ยง ท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคี คิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทย ด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทย สู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ